เกือบเดือนหนึ่งอะค่ะ ผิวฟูขึ้นนะคะ หน้าเนียนขึ้นค่ะ ผื่นลดลง ที่ทำงานก็ทัก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ
อยู่สัมพสามิตค่ะ
อ๋อแล้วปัญหาผิวก่อนหน้ามีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นผดอะค่ะ แพ้ส่วนมากแพ้ฝุ่น
ผลลัพธ์หลังการใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผิวใสขึ้นนะคะ
อันนี้ได้ทารองพื้นไหมคะ
ไม่ได้ทาค่ะ ทาแป้งเฉย
หรอ
แป้งฝุ่น
อืมคือก่อนหน้านี้มีแค่ปัญหาผดแล้วก็ผิวไม่เรียบอะไรแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซื้อกระปุกเดียว
อ๋อลองไป1 กระปุกค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนแพ้ง่าย แต่น้องรับประกันว่าถ้าแพ้มาเอาเงินที่ผมไปทำหน้าได้เลย
อืม
<laughs> ก็เลยลองได้
ก็เลย <laughs> โอเคค่ะแล้วพอใช้ไปแล้วผลลัพธ์ที่ได้ช่วงคืนแรกๆอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ทักว่าหน้าเนียนขึ้นใช้แค่ตัวนี้อะค่ะ
ครีมอย่างเดียว
อ๋อ